くだらない話は思いつくのに。
อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun เรียกผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
อ่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะ
เก้าอนิเมะที่พระเอกเป็นอมตะสุดยอดฆ่าไม่ตายกันไปเลย
โอ้โหแน่นอนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่หลายๆคนนี่อยากจะมีนะนั่นก็คือความเป็นอมตะนั่นเองฟันแทงนี่คือถึงจะเข้าแต่ก็งอกใหม่ได้ก็พระเอกที่เราเลือกมานี่ก็แต่ละคนก็จะมีความสามารถนี้อยู่เหมือนกันนะซึ่งบางคนนี่โอ้โหจะโกงเกินไปด้วยซ้ำมา
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย
อืม
ถ้าชอบคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง
เพื่อไม่เสียเวลานี่ก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่ามีใครมาจากเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็มาเรื่องวันเรื่องที่เก้าเลยโอตาบอย
เรื่องที่เก้าเนี่ยคือเรื่อง Nanatsu no taizai นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือศึกตำนานเจ็ดอัศวินอ่าเรื่องนี้นี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับว่าพระเอกของเราเนี่ยมีความสามารถนะที่แบบโอ้โหโคตรเก่งเลยแล้วก็เป็นลูกชายของเรียกได้ว่าจอมมารเลยนะและที่เขาเนี่ยเป็นอมตะก็เพราะว่าคำสาปของพ่อเขานั่นแหละเออที่สาปให้เขาเนี่ยเป็นอมตะฆ่าไม่ตายนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจแท้ๆแต่ดันเป็นรักกับเทพโหไอเด็กนี่มันร้ายซึ่งความสามารถที่พ่อเขาเนี่ยสาปเขานั่นก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขาตายใช่ไหมเขาจะต้องถูกกลืนกินแบบว่าเหมือนความรู้สึกเออความรู้สึกแบบจิตใจของเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเป็นปีศาจที่โหดร้ายอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นเลยและพอเขาตายเนี่ยเขาจะฟื้นขึ้นมานะแต่เขาก็สูญเสียแบบว่าจิตใจที่เป็นแบบว่าคนดีเอ้ยซึ่งสรุปง่ายๆเลยนะก็คือพอเวลาเขาตายเนี่ยเขาก็จะฟื้นขึ้นมาแต่เขาก็ต้องสูญเสียจิตใจที่เป็นคนดีของเขาไปนั่นเอง
แล้วเรื่องราวหลักๆของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับสงครามระหว่างมนุษย์ปีศาจแล้วก็เทพ ก็ไปต่อเรื่องที่แปดเลยโอตาบอย
เรื่องที่แปดเนี่ยคือเรื่อง Kore wa zombie Desu ka นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเจ้านี่หรือซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเราก็คือไอคาวะอายุมูนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยได้เป็นซอมบี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ถูกฆาตกรต่อเนื่องฆ่าตายนั่นเองแล้วก็ได้ถูกชุบชีวิตโดยน้องยูคิวุธเฮลไซนั่นเองหรือว่าเป็น necromancer จากโลกแบบว่าแห่งความตายอะไรประมาณนี้เรื่องราวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าพระเอกของเราเนี่ยก็อยู่กับสาวๆนะที่แบบเรียกได้ว่าไม่ใช่มนุษย์เลยสักคนเลย <laughs> ไม่ใช่คนธรรมดาสักคนรวมถึงตัวพระเอกนี่ก็เป็นซอมบี้สายฮาอยู่แล้วโอ้โหเรื่องราวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่เหมือนกัน
นอกจากที่พระเอกจะเป็นซัมบี้แล้วเนี่ยเขายังมีโอกาสได้เป็นสาวน้อยเวทมนต์อีกด้วย ก็ไปต่อเรื่องที่เจ็ดเลยโอตาบอย
เออเรื่องที่เจ็ดเนี่ยคือเรื่อง Blood Lad นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือแวมไพร์พันลุยอ๋อพระเอกของเราเนี่ยก็คือมีชื่อว่าสตันเองซึ่งเขาเนี่ยเป็นอมตะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นแวมไพร์อ่าและเขาเนี่ยเป็นแวมไพร์ที่แบบไม่ธรรมดาด้วยนะเขาเป็นแวมไพร์โอตาคุและอาศัยอยู่ในโลกของปีศาจไงและทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็จะประมาณว่านางเอกของเราเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกของปีศาจและถูกสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นน่ะกินเข้าไปคือตายที่โลกปีศาจนั่นเองแล้วพระเอกของเราที่เป็นโอตาคุเนี่ยเขาก็แบบพยายามจะหาทางช่วยให้นางเอกเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งนึงโอ้โหเรื่องราวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะนี่
แล้วพระเอกเนี่ยก็ยังมีพี่ชายกับน้องสาวด้วยนะที่สำคัญเนี่ยน้องสาวเนี่ยน่ารักมาก
จริงๆ
มาต่อกันที่เรื่องที่หกโดตาบอย
เออเรื่องที่หกเนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ของโมโนกาตารินั่นเองนะซึ่งเมเรื่องนี้เนี่ยก็โหมีเรียกได้ว่ามีหลายภาคเลยแล้วกันอ่าแล้วพระเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าโคโยมิอารารากินั่นเองนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นแวมไพร์เพราะว่าเขาเนี่ยถูกแวมไพร์กัดแน่นอนอยู่แล้วและนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นอมตะด้วยนะโหความอมตะของเขานี่ก็โหโคตรโหดเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะหัวหลุดอะไรยังไงเนี่ยเขาก็งอกออกมาใหม่ได้นี่แวมไพร์หรือจิ้งจกกันเนี่ยและเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะประมาณว่าเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างแวมไพร์แล้วก็พวกนักล่าแวมไพร์อะไรประมาณนี้เลยโอ้โหก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างสนุกอยู่เหมือนกัน
ก็มาต่อกันในเรื่องที่ห้าเลยโอตาบอย
เรื่องที่ห้านี่คือเรื่อง Noblesse นั่นเองนะเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรามีชื่อว่าไลนะแต่ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวอยู่เหมือนกันอ่าแล้วพระเอกของเราเนี่ยมีความเป็นอมตะเพราะว่าเขาเป็นถึงแวมไพร์ชั้นสูงเลยแน่นอนว่าแวมไพร์ชั้นสูงเนี่ยก็ต้องมีพลังมากกว่าแวมไพร์ธรรมดาอยู่แล้วส่วนเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับว่าพระเอกของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเป็นเวลาแปดร้อยยี่สิบปีนะและเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการต่อสู้ระหว่างกลุ่มของพวกพระเอกแล้วก็กลุ่มของมนุษย์ดัดแปลงนะซึ่งไอ้พวกมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยมันก็จะถูกส่งมาโดยองค์กรลับที่มีจุดประสงค์บางอย่างนั่นเอง
ก็มาต่อกันในเรื่องที่สี่โลตาบอย
เรื่องที่สี่เนี่ยคือเรื่อง Pupa นั่นเองนะเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรามีชื่อว่ายูซุสุฮาเซกาวะนะคือพระเอกของเราเนี่ยมีความสามารถเป็นอมตะเหมือนกันเพราะว่าน้องสาวของพระเอกเนี่ยเป็นปีศาจนะซึ่งน้องสาวก็ต้องคอยที่จะกินเนื้อพระเอกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้องสาวเนี่ยเวลาหิวเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วพระเอกนี่ก็ต้องให้เนื้อกินไงเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำร้ายคนอื่นได้แต่เรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะสั้นนะ
ก็มาต่อกันในเรื่องที่สามโลตาบอย
เรื่องที่สามนี่คือเรื่องอาจินนะเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรามีชื่อว่านากาอิเคนั่นเองซึ่งพระเอกของเราเนี่ยเป็นอาจินนะก็คืออาจินเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่คนธรรมดาซึ่งเป็นคนที่ตายแล้วสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อ่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่จะเรียกสิ่งมีชีวิตบางอย่างมีชื่อว่าผีสีดำหรือว่าเป็นร่างแยกของอาจินเนี่ยออกมาช่วยสู้ได้นั่นเองอารมณ์เหมือนกับสแตนนะครับก็คือคนธรรมดาเนี่ยจะมองไม่เห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีแต่พวกอาจินเท่านั้นนะที่จะเห็นผีสีดำหรือว่าร่างแยกของอาจินด้วยกันเองได้เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างอาจินแล้วก็คนธรรมดานั่นเองนะโอ้โหสุดยอดไปเลยแล้วก็จะมีอาจินบางพวกที่จะแบบว่าอยู่ฝั่งมนุษย์ด้วย
มาถึงเรื่องที่สองแล้วโอตาบอย
เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องเคียวไคโนะคานาตะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คืออีกฟากฝั่งของเขตแดนเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าคันบาระอาคิฮิโตะนั่นเองซึ่งพระเอกของเราเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะแต่เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโยมุคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโยมุเนี่ยก็จะเป็นเหมือนปีศาจนั่นเองนะในเรื่องเรื่องนี้อ่าซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูบาดแผลของตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลยนะซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างกลุ่มคนที่เรียกว่านักรบต่างโลกกับพวกโยมุที่เป็นสัตว์ประหลาดนั่นเอง
ก็มาถึงกันเรื่องสุดท้ายและเรื่องที่หนึ่งเลยโอตาบอย
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่อง Assassin's Pride นั่นเองนะ เรื่องนี้พระเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าคูฟาแวมพีนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เราคิดว่าพระเอกเนี่ยมีความเป็นอมตะเพราะว่าเขาเป็นถึงลูกครึ่งแวมไพร์เลยนะ แน่นอนว่าความเป็นอมตะนี่คือแวมไพร์นี่คือเป็นอมตะหลาย ๆ เรื่องแล้วอ่าส่วนเรื่องย่อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเอกของเราเนี่ยถูกส่งมาให้เป็นอาจารย์ฝึกให้กับเด็กสาวสายเลือดขุนนางนะ ซึ่งเธอเนี่ยมีประเด็นก็คือว่าเธอไม่สามารถใช้พลังเวทได้นั่นเอง แต่จุดประสงค์หลักที่พระเอกเนี่ยถูกส่งมาให้เป็นอาจารย์ของเด็กสาวคนนี้นั้นจริงๆแล้วก็คือว่าตระกูลของเธอเนี่ยต้องการที่จะให้กำจัดเธอทิ้งซะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่ใช้เวทมนต์ได้ แต่พระเอกเนี่ยพอได้มาฝึกกับเด็กหญิงสาวคนนี้แล้วเนี่ยเขาก็พบว่าเด็กคนนี้เนี่ยมันมีแววเขาก็เลยได้มอบพลังของเขาให้ไปส่วนหนึ่งนั่นเอง ส่วนเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงก็ลองไปหาติดตามกันเอาเองนะครับร้องสนุกแน่
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่อสู้ด้วย
อ่าแล้วพระเอกร่างแวมไพร์นี่คืออย่างเท่
ก็จบกันไปแล้วนะกับเก้าอนิเมะที่พระเอกเป็นอมตะฆ่าไม่ตายกันไปเลย
อ่าก็ถ้าหากมีใครแนะนำอะไรเพิ่มเติมนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเรื่องไหนที่พระเอกเป็นอมตะอีกอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมครับ Happy Birthday